โอ้ตัวงามอยู่ครับพี่น้องเห็นบ่ นั่นครับนั่นครับนั่น ใส่เปิดเบิ้งกันให้พี่ให้น้องเบิ้งโอ้คือมันเดี๋ยวข่อยบ่ทันได้จักตัวอยู่โอ้พี่น้อง พอกูเบ็ดมาฮอดหลังนี่แล้วเพิ่นคือโน้มลงไปครับเถอะครับเบ็ดหลังนี่พี่น้อง ยังไปรุ่นไปชมน้ำกันครับบาดนี่ เอาเลี้ยวมาหลังนี่เป็นลักษณะ สายเบ็ดดึงไปเด้ครับเห็นตัวแล้วครับพี่น้อง นี่เด้ผู้เพิ่นดึงเบ็ดมาครับ สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องไปเอ้ยอ้ายน้องนุ่งลุงป้าเอาอาสุภูสุคนคือเก่าละครับพี่น้อง สำหรับเช้านี้หนุ่มอีสานหากินหมานกสิได้พาพี่พาน้องมากู้เอาเบ็ดครับ มายามเบิ้งครับมายามเบิ้งพี่น้องไปยามไปรุ่นไปชมน้ำกันครับผมว่าสิมีตนมีตัวได้เติมกันบ่น่ะนะครับกับหมู่เมื่อคืนนี่ครับผมเอาพร้อมแล้วไปกันเลยครับผม แสงตะเวนโผล่ขึ้นจากขอบฟ้ากระบงบอกถึงเวลาว่า เดี๋ยวนี้เป็นเวลาประมาณ6:30ครับพี่น้อง ไปเลยครับไปรุ่นไปชมกันเลยครับผม สิมีต้นมีตัวหยังบ่ครับ อันนี้แม่นของอ้ายเพิ่นครับ <laughs> เนี่ยกับแม่นเบิดลมหายใจเลยล่ะครับ อันนี้ของผมครับผมก็บ่มีหยังคือกันล่ะครับนี่ครับลักษณะน้ำก็ที่เป็นจังซี่แหละครับเป็นน้ำเสียน้ำใดนี่แหละครับนี่เป็นจังซี่แหละครับ เอาไปกันต่อครับกู้น้ำเลย ไปกันต่อครับไปกันต่อ ที่มีต้นมีตัวหยังบ่เนาะพี่น้อง มาเที่ยวพ่อของไอ้เพิ่นก็สิไทยเบิ่งน้ำละกันไหลหลังใดถือกระไดพี่น้อง หลังนี้บ่แม่นสิคือของเพิ่นอยู่บ่ครับนี่ นี่ครับนี่ครับของเพิ่นนั่นล่ะนี่บ่แม่นของผมดอกไทยพี่ให้น้องเบิ่ง จังเอื้อนเพิ่นมาเอาครับโอ้ตัวงามอยู่ครับพี่น้องเห็นบ่ นั่นครับนั่นครับนั่น ตัวงามอยู่ครับตัวงามอยู่บักควา ควาใหญ่ โอ้งามอยู่โอ้บ่เอาดึงของเพิ่นขึ้นมาดอกให้พี่ให้น้องเห็นซื่อๆครับ นั่นครับนั่น โอ้คักคักคักงามอยู่ครับ อีแสงปลาถือกเบ็ดเด้อนี่มาเอามาเอา อยู่ทางนี่ เดี๋ยวไปกันต่อครับผม ไปกันต่อเลย ของผมยังบ่มีหยังครับพี่น้องยังบ่มีหยัง โอ้ตัวงามอยู่เด้อครับเมื่อคืนเพิ่นก็ได้บักหลายหนึงครับอ้ายเพิ่นก็ได้ มี2 โลเกือบ3 โลอยู่ดอกครับพี่น้อง ที่ว่าไป ของผมก็ได้ถึงโลบ่บุเมื่อคืนนี่ ผมก็บ่ได้สร้างเบิ่งเอ้า หลังนี้มีอาการเลยเด้ครับบ้านนี้ของผมบ้านนี้ มีอาการจังใดเนาะเบ็ดคือหมูบลงไปจังสั้นครับพี่น้อง แต่ว่าบ่ติ่งบ่หยังเด้ครับบ่ติ่งบ่หยัง เอามารุ่นมารุ่นครับพี่น้องมารุ่น มาลุ้นครับ คือ โอ้ คือโน้มลงไปคักแท้ คือบ่ติ่งบ่หยัง โอ้ย แต่เก่าคันบ่ติ่งก็สิบ่มีโตแหละครับ โอ้ย แม่นอีหลีครับ <laughs> บ่มีหยังครับผม ไม่มีอะไรเลย เอา โอ้ย <laughs> ผมก็ว่ามันสิได้ลุ้นได้เติมกันแน่ครับ แต่เก่าคันนิ่งๆ ยังสิบ่ปากบ่ติ่งนี่ก็หลุดทนแล้วครับพี่น้อง เอา เดี๋ยวจังไปกันต่อครับผม ขออนุญาตเก็บก่อนครับ หลังจากที่กู้เบ็ดมาได้นี่แหละครับพี่น้อง ประมาณ 20 กว่าหลังหรือ 30 หลังนี่แหละครับ บ่ทันพ้อหยังจักโตอยู่ครับพี่น้อง <laughs> จนว่าสิเบิดคูแล้วครับนี่ ฮะ ถืกอยู่บ่เบิ่งกันน่ะ <laughs> นั่นอ้ายเพิ่นยามให้แล้วว่าบ่ถืกครับ ได้บ่เจ้า นี่ของอ้ายเพิ่นก็บ่ถืกดอกครับหลังนี่ ได้ละบ่ใส่
จักโต สามโต
ใส่เด้อนี่ ห้วย ได้ละบ่เด้อนี่
ได้
ใส่เปิดเบิ่งกันน่ะ ให้พี่ให้น้องเบิ่ง โอ้ คือหมานเดี๋ยวข่อยบ่ทันได้จักตัวอยู่ โอ้ย คักเลยครับพี่น้อง ไอ้ช่อนใหญ่ไซโลพุ่นตัวนี้ครับ นั่นกับตัวข่อยบอกเจ้าไปเอาอีกว่าหั่นนี่ นั่นนี่ก็สิเป็นสี่แล้วตัวคั่น โอ้ หมาน หมานครับพี่น้อง โอ้ ทิดแสงนี่เราหากินหมานของเราอีหลีครับนี่ โอ้ คนหมาน แสงคนหมานครับ เอา ผมสิไปเบิ่งของผมบ่มีบ่หลังว่าหั่นก็ได้
บ่
โอ้ย สิได้บ่เนาะ เช้านี่อ้ายเพิ่นได้สามตัวละ สี่กับตัวผมมันเห็นว่าติดเบ็ดเพิ่นว่าหั่นนี่ครับพี่น้อง ผมยังบ่ทันพ้อจักตัวเด้ครับ หลังนี้เพิ่นก็ยามให้แล้วก็ว่าบ่มีหยังครับผม เอาก็สิได้เก็บได้กู้เพิ่นไปนำเลยครับ สิมีหยังบ่น้อครับบัดนี้ ไปกันต่อครับ ไปลุ้นกันต่อ ได้แต้มหนึ่งสองแต้มก็ยังไคอยู่เด้เนาะครับเนาะพี่น้อง พอได้เติมกันอยู่กับเมื่อคืนก็ได้ แต่ว่านี่บ่ทันมีแต้มหยังเลยครับ เอาหลังนี้ก็บ่มีหยังครับผม เดี๋ยวสิได้เก็บได้กู้เพิ่น โอ้ย <laughs> ไปกันต่อครับผม หลังนั้นก็สิเป็นจังได เอา หลังทางหน้านี่ก็บ่มีหยังแล้วล่ะครับ ปิวเวิมเวิมอยู่ สายเบ็ดก็ได้ <laughs> อันนี้เป็นแดนนากันครับนี่หม่องนี่ โอ้ พุ่นปลาแล่นอยู่ห้องรถพุ่นครับพี่น้อง พุ่นปลาแล่นอยู่ห้องรถ อันนี้ก็แดนนาผมนี่ครับนี่ โอ้ย แดนนานาผม ต่อกันไปพุ่นจังแม่นของผมครับ ต่อจากหั้นไป อันนั้นแม่นสาผมครับ บาดนี่ อันเหลียวเห็นอยู่นั่นครับ เหลียวเห็นอยู่หั้นแม่นสาผมครับ นาเจ้าของก็บ่ใส่เด้ มันบ่มีปลาครับ <laughs> น้ำมันแห้งลงแล้วหม่องนี้ก็เป็นหม่องอีหยังก็ หม่องลุ่มครับนี่หม่องนี้หม่องที่ผมมาใส่อยู่นี่ก็คือว่ามันเป็นนาหนองครับผม เป็นนาหนองน้ำก็สิมา อันอยู่นี่นะครับน้ำลดลงเบิดแล้วนี่อยู่นี่ที่ยังมีน้ำตลอดครับ เพราะว่าหม่องนี้เพิ่นเอื้อนเป็นนาหนองเนาะครับเนาะ ของผมเป็นนาโคกนาเทิง น้ำก็ลดลงล่ะก็เลยบ่ได้ไปใส่ครับ เลยมาหาใส่น้ำของอ้ายเพิ่นนี่แหละ เอาหลังนี้ก็บ่มีหยังครับผมหลังนี้ก็บ่มีหยังเก็บกู้กันไปเลย เดี๋ยวผมสิพาไปยามอีกเอา เลี้ยวไปเห็นอยู่เด้อครับหลังนั่นว่าเป็นแต้มแรกสิมาแล้วบ่ครับพี่น้อง นั่นครับผมนั่นนะนั่นเป็นติ่งยิงๆหน่อยๆนึงเนาะครับเลี้ยวเห็นไปเป็นขาวๆมามาบบัดนึงนั่นครับ เอาไปสิเบิ่งน้ำกันครับไปเบิ่งน้ำกันว่าเป็นสิมาแล้วบ่ครับแต้มแรกบาดนี่ แต้มแรกแห้งน้ำกะนาสิมาแล้วล่ะครับผมบาดนี่นี่ เห็นขาวๆ <laughs> โอ้ยคือต่างกันเนี่ยกับตัวปลาของอ้ายเพิ่นครับพี่น้อง <laughs> สิสมแต่จังซี่บ่ของตัวก็ได้บุญบ่สมเพิ่นบ่เหรอ <laughs> นี่แหละครับผมอ้าว ขึ้นมาขึ้นมาโชว์ตัวหน่อย แต้มแรกแห้งหมานมาแล้วครับผมนี่พอได้ไปเติมกันอยู่ครับกับหมู่เมื่อคืนนี่ครับผม คัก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 เอาเดี๋ยวผมขออนุญาตปลดเพิ่นใส่ของเมื่อบ้านเมื่อซองน้ำคือเก่าครับผม หลังจากที่ปลดเอาปลาแต้มแรกแล้วก็ ยามมาอีกเป็น10กว่าหลังเกือบ20หลังพุ่นละครับพี่น้อง ก็บ่มีหยังครับผมหลังนี้ก็ได้ <laughs> บ่ทันได้แต้มต่ออยู่ครับบ่ทันได้แต้มเติมเลยครับผมแต้มสองบ่ทันมีครับ พูนล่ะครับพุ่นเดี๋ยวขึ้นไปก็แม่นสิฮอดเส้นชัยแล้วล่ะครับ <laughs> แต่ว่าก็บ่ทันมีหยังเลยครับบ่มีหยังเพิ่มเติมเลย สิแม่นตัวเดียวคอรอนี่บ่ครับเช้านี่พี่น้อง <laughs> คาดว่าหลังนี่ก็บ่มีหยังครับผมนี่ โอ้ย คักคักว่าบาดนี่เช้านี่ หนุ่มอีสาน สิเป็นจังไดสิเป็นจังไดคือเป็นแนวนี้ ได้ปลาค่อน้อยตัวเดียวนึงครับพี่น้องเช้านี่ แต่ว่าก็ยังบ่ทันจบเกมนะครับ แต่ว่าก็คาดว่าก็น่าสิเป็นจังซี่ล่ะครับ <laughs> แม่นบ่จบเกมก็ได้ บ่คือล่ะครับบ่คือแล้วบ่คือแล้ว ไม่คือแล้วหลังนี้ก็ไม่มีอะไรครับผม นั่นครับเลี้ยวไปทางหน้านั่นก็บ่มีหยังแล้วล่ะครับพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวผมจังสิพาไปตัวครับ ขออนุญาตเก็บเบ็ดก่อนครับผม โอ้พี่น้อง พอกู้เบ็ดมาฮอดหลังนี่แล้วเพิ่นขึ้นโน้มลงไปครับเถอะครับเบ็ดหลังนี่พี่น้อง ยังไปรุ่นไปชมน้ำกันครับบาดนี่เลี้ยวไปแล้ว แต่ว่าบ่มีอาการหยังทั้งสิ้นครับ <laughs> คันแม่นให้ผมเดานี่บ่ครับพี่น้องหลุดครับกันลักษณะจังซี่ เอาสิหลุดหรือบ่หลุดจังมาเบิ่งนำกันครับผม แต่ว่าผมก็คาดการณ์ว่าน่าสิเป็นเช่นนั้นแหละครับบาดนี้กันลักษณะจังซี่ <laughs> ใส่ทักทายเพิ่นก่อน คันเบ็ดลอยๆขึ้นมาน้ำนี่โอ้ยพุ่นหลุดแล้วครับคาดว่า เพิ่นขวางอยู่พุ่นครับ โอ้บ่มีเสียหยังบ่ได้ญาติเบ็ดดึงเบ็ดยืนญาติยืนญาติน้ำนั่นนะครับ นั่นแม่นอีหลีครับผมใส่ละ พี่ พี่ครับมาขวางอยู่พี่ นี่หมากเบ็ดครับ นี่ครับหมากเบ็ดเพิ่นมาขวางโอน อยู่กับต่อเฟียงนี่ครับพี่น้อง <laughs> โอ้ยหลุดครับผมหลุดครับเอาแต้มสองยังหาบ่เจอครับผมแต้มสองยังหาไม่เจอเลยเช้านี้โอ้ย ว่าสิได้แต้มสองเติมกับบ่ได้รุ่นเลยครับหลังนี้ก็ได้โอ้ยได้รุ่นอยู่แห่งบ่ได้ตัวครับ เอายังอีก 3-4 หลังสุดท้ายนี่แหละครับพี่น้อง ไปรับรุ่นรับชมน้ำกันครับผม ก็สิเบิดอะไรครับนั่น ฮอดว่างหันละครับบ่ทันฮอดสาหน่วยพี่ดอกครับ ก็สิว่างนี่แหละครับผม ไปชมน้ำกันครับว่าสิมีแต้มสองบ่ครับพี่น้อง โอ้หายากแท้แต้มสองเท่านี้ครับ <laughs> บ่มีหยังเลยล่ะครับหลังนี้ กูเก็บไปน้ำเลยครับผม ไปชมกันต่อไปชมกันต่อ เอาเลี้ยวมาหลังนี่เป็นลักษณะ สายเบ็ดดึงไปเด้ครับแต่ว่าเบ็ดบ่โน้มลงครับพี่น้อง <laughs> เบ็ดบ่โน้มลงครับ แต่ว่าเป็นลักษณะสายเบ็ดดึงไปอยู่ นี่ครับผมนั่นเห็นตัวแล้วครับพี่น้อง นี่เด้ผู้เพิ่นดึงเบ็ดมาครับ <laughs> โอ้ย <laughs> นี่ครับพี่น้องนี่ครับนี่ครับเห็นแล้วบ่ครับ <laughs> นี่ครับผม โอ้ยต้นตัวเพิ่นครับโอ้ยสมแต่ขวางจังซี่แหละครับผม <laughs> นี่ครับนี่ครับโอ้ย <laughs> ปลาช่อนไซมินิไซอนุบาลรุ่นฟันน้ำนมครับพี่น้องเอาเดี๋ยวผมให้พี่ให้น้องเบิ่งจังซี่เลยล่ะครับบัดนี้ <laughs> นี่ครับผมรุ่นเพิ่น โอ้ <laughs> แต้มสองมาแล้วเด้ครับบัดนี้พี่น้องหากันจนเจอครับเช้านี้ครับแต้มสองครับผมโอ้คัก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 กว่าจะหากันเจอนะเรา <laughs> เอาก็สิได้ปลดเอาเพิ่นละครับปลดเอาเพิ่นเมื่อบ้านเมื่อซองปลดใส่ขวางน้ำครับผมพอได้ไปเติมกันเนาะครับเนาะ ไปชมกันต่อครับพี่น้องอีกประมาณสองหลังบ่ครับขันแม่น ตามที่เลี้ยวไปทางหน้าแล้วครับ <laughs> หลังนี้ก็บ่มีหยังครับผม เก็บกู้ไปเลย เอาไปกันต่อครับ ไปกันต่อ โอ้ล่ะครับ หลังสุดท้ายสักเกอเดออยู่พุ่น เดี๋ยวไปก็บ่มีหยังแล้วล่ะครับผม เป็นทรงบ่มีหยังแล้วล่ะ แม่นอีหลีครับ สายเบ็ดถืกพัดลมปิวแวงแวงอยู่ครับ โอ้ย สายเบ็ดถืกลมพัด <laughs> โอ้ ถืกพัดลมมานะ นี่ครับ บ่มีหยังครับผม เอาเก็บกู้ไปเบิดแล้วล่ะครับ บาดนี่พี่น้อง เบิดแล้ว โอ้ย ยังอยู่ตัวนั้นหลังหนึ่ง แต่ว่าก็เหลียวไปแล้วก็บ่มีหยังครับ ผมว่าแม่นเบิดแล้ว นั่นครับ เหลียวไปแล้วก็ไม่มีอะไรครับ <laughs> เก็บกู้เอาเพิ่นเมียเบิดซะแท้ๆแล้วล่ะครับ บาดนี้ เบิดซะแท้ๆแล้ว อุ้ย บ่ได้เติมกันเลยครับ แต้มสามบ่มีเลยครับ พี่น้อง เห็นสองแต้มครับผม เช้านี่เห็นสองแต้ม ก็สิได้ขึ้นไปเทิงเถียงแล้วครับ บาดนี้ ไปสรุปแต้มสรุปยอดอยู่เทิงพุ่นล่ะครับ พุ่น อ้ายเพิ่นแล้วล่ะ เพิ่นนั่งจุ้ยถ่าอยู่พุ่น <laughs> ก็ตามที่เห็นนั่นแหละครับ สองแต้ม โอ้ย ผมสิสรุปให้พี่ให้น้องเบิ่งอยู่บ่ ผมคืออยากอายแฮงเด้อครับ พี่น้อง <laughs> ได้สองแต้ม ปลาค่อน้อยตัวทั่วผมมือนี่ครับ เอาสรุปให้เบิ่งคือเก่าล่ะครับ ไปเบิ่งปลาของอ้ายเพิ่นนำครับ พี่น้อง ว่าเพิ่นสิได้โชคได้หมานได้หลายตัวบ่ครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับผม เอามาสรุปแต้มสรุปผลงานครับพี่น้อง นี่ครับของอ้ายเพิ่น ให้เบิ่งของอ้ายเพิ่นซะก่อนครับ โอ้ ย่างคักเด้อครับพี่น้อง ย่างคัก สี่ตัวสวยๆเลยครับผม สี่แต้มสวยๆเลยครับพี่น้อง ของอ้ายเพิ่นครับ นี่บักนี่ โอ้ คักคัก คันได้จักสามสี่ตัวคือสิคักเนาะครับเนาะ นี่ละสี่ตัวนี่เป็นบักรุ่นนี้เบิดนี่ โอ้ คักเลยล่ะครับผม โอ้ย ให้เบิ่งบ่เนาะของผมพี่น้อง บ่ปลดบ่เอาออกจากขวางดอก เอาให้เบิ่งแน่ <laughs> เอาให้เบิ่งแน่ครับ นั่นล่ะครับ นั่น สองตัวแคแลอยู่นี่ครับ อันนี้คือผลงานของผมครับพี่น้องเช้านี่ โอ้ย คัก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  เหลียวมาเห็นอยู่หน้ารถอ้ายเพิ่นเด้ครับพี่น้อง บัดนี้แม่นเอียงบ่นี่ หน้ามอไซค์เพิ่น นี่ครับ บ่แม่นสิแล้วเนาะมานี่บ่ครับ มื้อเช้านี่ <laughs> บ่แม่นสิแล้วเนาะมานี่บ่ครับ ปลาบ่หมานครับ ยามมื้อเช้านี่ได้ปลาค่อน้อยสองตัว ป่นก็บ่อิ่มดอกครับ คาดว่าสิแล้วนำมันนี่แหละครับ บาดนี้พี่น้อง เป็นจังได๋คือได้อยู่จังซี่ไอ้แทงนี่
มันหนาว
หนาวบ่
แม่น
โอ้ บ่แม่นบักสี่ขาดอกติ
บ่
บ่แม่นผลงานสี่ขาดอกติ โอ้ เพิ่นว่าลักษณะจังซี่แม่นเพิ่นหนาวครับ อากาศเย็นอากาศหนาวเพิ่นก็สิเป็นจังซี่แหละครับ พี่น้อง ย่านได้แล้วนะมันนี่แหละครับ ผมก็ได้เช้านี่ <laughs> เดี๋ยวสิเว้าสิว่าสิขอเพิ่นไปเฮ็ดแทนปลาล่ะครับ นี่บาดนี่ ก็สิได้เข้าเมือบ้านเมือซองละครับบาดนี้พี่น้อง ผลงานก็ตามที่เห็นนั่นแหละครับ ของผมสองแต้มสวยๆเลยครับพี่น้อง โอ้ อย่างคักเลยครับผมเช้านี่ ของอ้ายเพิ่นก็คักแน่อยู่ครับผม ก็สิตกประมาณ 8 โลอยู่ดอกครับพี่น้อง หรือสิเข้าโลพุ้นบุครับ เอาก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องป้องปายเอื้อยอ้ายน้องลุงป้าอาสุผู้สุคนคือเก่าล่ะครับพี่น้อง ที่ให้การติดตามรับชมช่องของหนุ่มอีสานหากินหมานเนาะครับเนาะ ก็ขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ฝากฮักแพงเบิ่งแยงคือเก่าล่ะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับผม